ไฟไหม้อาคารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล วอด สาม ล้านบาทค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจตรีนฤพล พฤตินนท์ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารสัมมนาเฉลิมพระเกียรติ ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จึงพร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงอะไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน พันตำรวจเอกหงพรหมวิสิทธิชนะชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน พร้อมประสานนายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นำรถน้ำรถดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียงกว่า สามสิบ คัน รุดไปยังที่เกิดเหตุเป็นอาคารขนาดใหญ่สีขาว สูงขนาดตึกสี่ชั้น พบเพลิงกำลังลุกไหม้บนหลังคาเป็นควันโขมง มีอาจารย์และเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเก็บของหนีไฟกันอย่างจ้าละหวั่น เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำดับไฟอย่างเร่งด่วน เนื่องจากลมแรงกลัวลุกลามใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงได้โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังเพลิงสงบเข้าตรวจสอบพบเพลิงได้ลุกไหม้อุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จอ แอล อี ดี ผนังและหลังคาวอดเหลือแต่ซาก ค่าเสียหายในเบื้องต้นราว สาม ล้านบาท ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร อย่างไรก็ตามต้องรอพิสูจน์หลักฐานจังหวัด เข้าตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้อย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป
ยังไม่มีรายงานเรื่องของบาดเจ็บเรื่องอะไร
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะ
ประเมินสาเหตุเบื้องต้น
สาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดมีมีเสียงระเบิด ตรงตรงบริเวณจอของของอาคารชั้นบน ค่ะ ตามที่แม่บ้านเขาเห็นเหตุการณ์
ครับ
แล้วก็มีสะเก็ดไฟร่วงลงมาโดนพรม ก็เจ้าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ๆอ่ะเขาก็พยายามดับโดยใช้เคมีมาดับแล้วเนี่ยแต่เอาไม่อยู่ เอาน้ำใกล้ๆที่มีอยู่ก็มันน้อยนิดก็ไม่ไม่อยู่